อ้าว สวัสดีค่ะ ช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะ วันนี้หมอนุชนวดแจอาการ เห็นภาพ เห็นภาพผู้ชายท่านนี้ไหมคะ นี่คือจินตนาการนุชพูดนุชวาดออกมาเองนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะ กระดูกสันหลังเรานะคะ แถบนี้กระดูกสันหลังเรานะ กระดูกสันหลังเรา ถึงไม่เหมือนมาก ถึงไม่เหมือนเต็มร้อย แต่พูดให้ทุกท่านจินตนาการคงคิด คง คงนึกออกนะคะ อันนี้ด้านหลังเรา มือ ผู้ชายคนนี้มือเท้าเสเอว วิธียืนนะคะ ผู้ชายท่านเนี้ย ยืนไม่ตรงนะคะ เส้นหลังเนี่ย คือหลังอาจจะหลังค่อมนิดนึง เพราะเส้นติด เส้นกระดูกสันหลัง เส้นเอว โยงใส่เอว จะปวดตรงเนี้ย ตรงแถบ เอ่อ ก้นกบ จะปวดตามเส้น จะปวดทั้งเอวนะคะ ก้นกบนี่จะดึง นั่งมากๆนี่จะดึง จะดึงนะ มันจะดึงปวดไปถึง ไปถึงท้ายทอยเลยนะ จะปวด จะปวด จะดึงไปถึงท้ายทอยเลยนะคะ ตรงก้นกบเวลาเรานั่งมากๆเนี่ย จะทำให้หลังโก่งใช่ไหม หลังโก่ง หลังค่อมใช่ไหม มันจะปวด ปวดไปถึงท้ายทอยเลย เวลายืนก็ยืนไม่เต็มร้อย ยืนไม่เต็มร้อย เพราะยืนไม่เต็มร้อยเพราะอะไร ปวดหลังไงคะ ปวดหลัง พอปวดหลังแล้วทำยังไงเอ่ย นึกภาพออกไหมคะ เวลาเรานั่งมากๆเนี่ย เราจะนั่งหลังโก่งใช่ไหม จะปวดตรงก้นกบใช่ไหม เส้นมันตึง เส้นมันยืดมันตึงก็จะตึงไปปวดไปถึงท้ายทอย ใส่สมอง ใส่ศีรษะ ใส่หัว เพื่อง่ายปวดมากๆก็เลือดลมเราไม่เดินนั่นแหละ เพราะว่ามันเส้นเดียว แล้วทีนี้จะทำยังไง ยืนก็ยืนไม่ตรง ไปหาหมอ อันนี้เคสนี้จำไว้เลยนะคะว่า ปวดหลังการที่เราปวดหลังเนี่ย กินยาโอเค กินยาอาจจะคลายปวด ยาแก้ปวดอาจจะคลายปวด แต่เราปวดมากๆเข้าเนี่ย ปวดเส้นมากๆเข้าเนี่ย พังผืดเกาะเยอะๆ เราเห็นปูนเกาะมากๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้ดูแลรักษายากนะ มันจะใช้เวลารักษานาน แต่สมมุติ สมมุติว่า ท่านใดก็ตาม เวลาปวดหลังก็อยากจะไปนวดกันใช่ไหม เวลาปวดหลังก็อยากไปนวด ก็อยากจะไปนวดกันใช่ไหมคะ บอกไว้เลยนะคะว่า จำไว้เลยนะคะว่า การที่เราไปนวด สาเหตุที่เราปวดหลังมากๆเนี่ย อย่าไปบอกให้หมอเหยียบนะคะ คุณบอกให้เขาเหยียบเขายิ่งชอบ เพราะเขาไม่ได้ออกแรงมือ การที่เหยียบโอกาสพลาดมีนะคะ คุณจะเก่งมากแค่ไหน ทฤษฎี ปฏิบัติ อย่าไปเหยียบลูกค้า เพราะโอกาสพลาดมันมี นุชเป็นหมอมาสามสิบกว่าปีเนี่ย สามสิบปีอะ เกือบสามสิบก็ว่าได้ จะสามสิบก็ว่าได้ นุชไม่เคยเหยียบลูกค้านะคะ เพราะนุชโดนเหยียบมาแล้ว นุชพลาด เขาเหยียบให้นุช นุชรักษาตัวเองอยู่เป็นเดือน ดีว่าเราแก้อาการให้ตัวเองได้ บอกทุกท่านไว้เลยว่าเวลาไปนวดห้ามให้หมอเหยียบหลัง เพราะโอกาสพลาดมันมี เผื่อหลังเดาะหลังหัก เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปทำไง บอกไว้เลยนะคะ ห้ามให้หมอเหยียบเด็ดขาด วิธีแก้สำหรับนุช นุชจะค่อยๆรีด ค่อยๆเขี่ยพังผืดออก ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆรีดออก นุชไม่เคยเหยียบ จำไว้นะคะทุกท่านเวลาไปนวด ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องยายนุชคนตัวเล็กด้วยนะคะ หมอนุชนวดแก้อาการนะคะ